เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมทศกัณฐ์ละตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dragonica นะฮะก็ไม่ได้เล่นกันมาหลายอาทิตย์เลยนะกลับมาเล่นอีกทีโอ้มี patch อัปเดตใหม่กันมาเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขยายเลเวลมีดันใหม่ดันอารามดันอะไรโกเลมสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็โอ้เพียบเลยกิจกรรมเลยของแคส costume เอยมาใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่วันนี้เราจะมารีวิวอ่าหนึ่งในกิจกรรมนะครับไอเทมกิจกรรมจากกิจกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อไม่ได้หกหกหกสกรูอะไรสักอย่างเอาเป็นว่าผมไม่สนใจชื่อกิจกรรมแล้วกันนะครับเรามาดูไอเทมรางวัลตอบแทนจากกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่านะฮะซึ่งมันก็คือไอ้เจ้าหมวกที่ผมใส่อยู่นะ Angel Wing Hair Band ตัวนี้นะครับที่คาดผม Angel ตัวนี้เนี่ยนี่เลยที่ใส่อยู่นะฮะอ่าเฟี้ยวเท่กันเลยทีเดียวสำหรับชิ้นนี้นะครับผมเป็นไอเทมที่มี stat ไม่ถือว่าแย่ดีเลยทีเดียว Movement Speed สิบเปอร์เซ็นต์ Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเป็นไอเทมชิ้นเดียวนะฮะเป็น costume ประเภทชิ้นเดียวไม่ต้องใส่เป็นเซตหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างนี้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมหลายคนแบบว่าเฮ้ยต้องใส่เป็นเซต costume ต้องใส่เป็นเซตนะมันจะมี costume ของอ่าพวกที่เป็น อ่าอะไรนะ Ragnarok Transformation อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะที่เป็นเซตของ Ragnarok เนี่ยซึ่งมันจะไม่มีส่วนหัวครับคุณผู้ชมมันเลยทำให้การที่ใส่ costume ที่เป็นส่วนหัวที่ได้จากกิจกรรมนี้เนี่ยมันไม่ไปทับผลกับไอเทมเซตตัวอื่นเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าผมจะใส่เซตนี้นะผมใส่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะมีส่วนหัวคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเห็นไหมว่าจะมีส่วนหัวซึ่งถ้าเราใส่อันนี้เข้าไปปึ๊บมันทำให้ stat ของเซตเดิมที่ผมใส่เนี่ยมันไม่ครบนะฮะซึ่งมันต้องใส่เป็นเซตแสดงผลเอฟเฟกต์นะครับเพราะงั้นแล้วมันเลยใส่คู่กับเซตพวกนี้ไม่ค่อยได้นะมันก็จะเป็นพวกเซตที่ไม่มีส่วนหัวนะก็จะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าพวกนี้แหละนะสี่ชิ้น อ่าประมาณนี้นี่คือรางวัลที่ได้จาก กิจกรรมนี้นะฮะ แล้วเราจะหาไอ้เจ้าสิ่งนี้ยังไงล่ะ วิธีไม่ยากนะครับมาแลกกับอีนี่เลยนะนี่มันก็จะมี Angel Wing Hairband เป็นของรางวัลให้เราแลกอยู่ตรงๆตรงนี้เลยนะครับโดยเราจะต้องหากะโหลกนะครับกะโหลกจะมีอยู่ที่เราต้องใช้เนี่ยหกร้อยหกสิบหกชิ้นนะครับหาได้จากไหน หาได้จากนี่เลยนะครับเราต้องมาลงดันนี้นะฮะ นี่เลยครับดันนี้เลย ดันนี้ โดยเลเวลไหนก็ได้เฮ้ยนี่นี่ปาร์ตี้พอดีเลย อ้าว ลุยคนเดียวแม่ง <laughs> นะครับลงดันนี้นี่รู้สึกว่าจะเสียนี่ด้วยนะฮะอ่า ก่อนนะเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นไอเทม ของ quest รายวันน่ะเออ นะครับไม่ได้ดันนี้ไม่ได้ลงได้เรื่อยๆนะครับของรางวัลของตอบแทนก็จะดีกว่านะครับ เอาละ สิ่งที่เราต้องหาก็คือเจ้าหัวกะโหลกตัวนี้นะครับสกรู ส่วนจะ drop หรือเปล่านั้นยังไม่รู้นะครับ นี่นะ มาลงให้ดูกันเลยทีเดียว เอ่อ สักครู่นะคุณผู้ชม ผมขอเช็คหน่อยว่าเสียงมันดังเกินไปหรือเปล่า เอ่อ ไม่น่าดังเกินไป เอาละ ไม่มีทีมทีแรกก็กะว่าจะไม่ลงแล้วแต่กลัวคลิปมันสั้นไปก็จัดให้สักหน่อย นี่ เออ โอ้โห ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ เดี๋ยวไปตายตรงบอสนี่แหละ ตบ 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 เอ้ย ดูสิ ไม่แน่ใจว่ามันต้อง drop จากบอสอย่างเดียวหรือเปล่า น่าจะนะ ผมคิดว่าน่าจะ drop จากบอสนะฮะ โอ้ ดูจากสภาพแล้วน่าจะ drop จากบอสแหละ โอ้โห แล้วไม่ได้ใช้น้อยๆนะครับ ใช้ตั้งหกร้อยหกสิบหกชิ้นนะฮะ กิจกรรมนี้จะหมดในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ปั๊มกันมันเลยทีเดียว เอ้ย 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 โอ้ย จะจวกมาก มาเลย ตูม อ้าว เฮ้ย กดผิด เฮ้ย ฮัทชิว ฮัทชิว ดูดูดู ว้า ไม่ยากเลย มันจะไปยากตรงบอสเนี่ยแหละ เฮ้ย โอ้อยู่เป็นกลุ่มแบบนี้ กด skill นี้เข้าไป ขวด อืม ล่วงหมด ฮ่าฮ่า ตบ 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 มา มา ลุกขึ้นมา ตูม ปั่นลวง เฮ้ย ตากระตุก บ้าเอ้ย มาคนเดียวครับ ปกตินี่ต้องมีทีมมาลง วันนี้มาลุยคนเดียว นี่นะ ขวด สับ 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 น่าจะ drop จากบอสนะฮะ ดูจากสภาพแล้วไม่น่า drop จากมอนพวกนี้นะฮะ เพราะว่าสันนิษฐานแรกหนึ่งเลยมาถึงตรงนี้ มันยังไม่ drop ให้กูสักชิ้นเลยนะครับ และสันนิษฐานข้อที่สองก็คือ ไอหัวกะโหลกตรงนี้หน้าตามันเสือกคล้ายหน้าบอสเลยนะฮะ ก็เลยเดาได้สั้นๆว่าน่าจะเป็น เอ่อ ชิ้นส่วนที่ drop จากบอสนะครับ โดยต้องเก็บทั้งหมด หกร้อยหกสิบหก ชิ้น โอ้โห ตายกันพอดี เอาละ ตอนนี้ก็ตีเป็นมินิมอนเวฟ มอนหน่อยหน่อย เออ มา ตูม ตบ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  ตบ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  ตูมปั่นปั่นปั่น เกิดมาอีกเกิดมา เฮ้ยบ้าเฮ้ยก็ลืมใส่บัฟเลยแม่ นี่ไงโถแบบนี้ฟันแรงฟันเร็วโอ้นี่ หวดครับหวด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 จับหวดจับหวดนี่แน่นี่แน่ เออโหติดคีทีกระเด็นเลยฮะ กระเด็นกระเด็น เอาละครับปัญหาครับงานหยาบแล้วต่อไปเราต้องไปหวดกับบอสแล้วฮะ ต้องไม่ตายนะมาคนเดียว ฝีมือล้วนๆ ตอนเล่นใหม่ๆก็ถือว่ายากเลยนะเพราะว่าบอสนี่ skill ทีเดียวนี่โหโดนดอกนึงนี่หลายอยู่ โดนหลายๆนี่เจ็บไม่ใช่ไม่ใช่เจ็บนะตายเลยนะฮะ มามามา อย่าให้เสีย ชวบ ชวบ เอาเฮ้ยโถนึกว่าเดินไปเลย เดี๋ยวใส่ buff ก่อน ป๊าบป๊าบป๊าบ เพิ่ม buff อีกทีไป เอาล่ะครับคุณผู้ชม บอสมาแล้วกูว่ากะโหลกนี่อันเดียวกันเลยเนี่ยหน้าตามันคุ้นๆมากเลยนะบอส อ่านะฮะมาถึงปุ๊บใส่ skill นี้ไปก่อนครับ จากนั้นโดนหนีครับโอ้โหนี่ฮะ skill นี้แหละโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนถักๆนี่เจ็บนะฮะ โอ้ โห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  โอ้โห ผมต่อมันได้ทีละห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ อ้าว เอ่อนี่ฮะอู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด skill ผิด skill ผิด skill โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอา skill นี้ครับ โอ้โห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  มียาแคสไหมอย่างน้อยๆมันก็จะพอยื้อชีวิตกูได้บ้างโอเคมี เดี๋ยวกูไม่ได้จะลบทิ้ง ไม่ โอ้ โอ้เช็ดเช็ดเช็ด โอเค มันต้องไฟหน่อยแล้วโอ้โห โอ้โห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  ลูกกระจอกก็ขวางทางซะเหลือเกิน เอาไปแดกนักกล้ามหมุนไป โอ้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 เราจะหาจังหวะเข้าไปครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่โอ้ยดีครับมาไม่ถึงครับมาไม่ถึง มาไม่ถึงก็หวดครับ โอ้โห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 ต้องกดครับต้องกดจังหวะนี้ไม่ได้ไม่ได้เลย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  หวดครับ โอ้โหโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดโอ้ยโอ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ เอ่อ กินยาจำเป็นก่อนโอ้โหเค้กเค้กต้องกินเลยครับ อ่ะหัวเข้าไปครับหัวเข้าไป หัวเข้าไป มีจังหวะเข้ามาใส่ปุ๊บโดนหนีครับรอ cooldown นิดนึงรอ cooldown เล็กน้อยโอ้แม่สาวน้อยโอ้ยมาเต็มเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอยออกจากตรงนี้ครับเมื่อกี้มันใส่ skill ครับ อ่านักกล้ามาครับ หมุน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  อ้าว มันจะแรงไปไหนเนี่ย นี่นะ ชิบหายแล้วลบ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 โอ้โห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 หลาย wave หลาย wave เออ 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 อ้าวว้าว เออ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  เอ้ยกดผิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษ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  โทษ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 กดผิด นี่นะใส่ใส่ โอ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน นี่ครับเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ โอ้โอ้ โอ้โอ้จะแรงไปไหนจะแรงไปไหนฮะ จะแรงไปไหนนี่นะ จะตายแล้วจะเดี้ยงแล้วจะซีแงแก่เลี้ยว เอาให้ล่วงอือ ไปไหนวะ อ่ะเอาเลยไปกิน โอ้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 ดีนะหลบทันโดนดอกละพันแม่งปล่อยมาเป็นสิบเลยนี่ถ้าโดนหมดนี่กูตาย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 เกือบเกือบเกือบตายยาแคสหมดแล้วไงประเด็นเลยเอาให้ล่วงครับจังหวะนี้ ไม่มีให้แก้ตัวแล้วโอ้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 หลั่นละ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 โอ้หลั่นละโอ้หลั่นละอู้หลั่นละไปตายซะมึงเรียบเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห โอ้ก็จะตาย เออจม เรียบร้อยครับ จบไปหนึ่งดัน มาดูกันสิว่าไอเทมไอเทมเพิ่มไหมเอ่ย อ่าเนี่ยฮะได้เพิ่มมาสองชิ้น ถ้ามีทีมลงมันก็คงจะเร็วกว่านี้แหละนะฮะมันคงจะเร็วกว่านี้กล่องไหนดี เฮ้ย ดวงกูยิ่งดีๆอยู่ซะด้วย อ่ะ กล่องสามแล้วกัน ตาเอ๋ของออกมาเป็นปลาชาวิ่งแอะโคตรเจ๋งไหนอะไรเอ่ย โอ้สี่สิบโซ ผงฟ้า อืม โอเคครับคุณผู้ชม พอหอมปากหอมคอกันเพียงเท่านี้นะกับการรีวิวการลงดันนะครับ ก็สำหรับเจ้ากระโหลกนะฮะสกรูตัวนี้ก็สกรูกระโหลกนะก็สามารถมาหาได้ที่ดันนี้นะฮะ เกรซเฮมตัวนี้นะครับ สะสมทั้งหมด หกร้อยหกสิบหก ชิ้น เพื่อนำมาแลกเจ้า hairband ตัวที่ผมใส่อยู่นะครับ เฮ้ย หัวหมีมันเสือกบังว่ะ เออ เดี๋ยว ใส่ทับหัวหมีไม่ได้ ต้องปิดการแสดงผล เอาเป็นว่ามันเอามาแลกไอ้ตัวนี้แหละนะครับ status ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม โดยมาแลกที่เจ้า เอ็ม พี ตัวนี้นะครับ นี่เลยมันอยู่ในช่องแรกของรางวัล แต่รีบหน่อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วมาแลกไม่ทันก็แสดงว่าหมดกิจกรรมไปแล้วนะครับ มันจะออกในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับผม โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับการรีวิวก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่เล่นเกม Dragonica หรือเกม Infestation นะครับ แล้วอยากได้บัตร เอ็กซ์ ราคาถูกนะ อยากเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า มีส่วนลดพิเศษกว่าที่อื่นนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กลุ่มนะ โดยซื้อผ่านทาง แอดมินวูดนะครับ แอดมินวูดดี้เจ้าเดิมนะครับผม เดี๋ยวทิ้งกลุ่มไว้ที่ description ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หลังจากมาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ